ซาอูล คาเนโล ประกาศจะชกในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ที่ประเทศเม็กซิโก โดยในขณะนี้ได้นับถอยหลังสู่ไฟต์ของการชกของซาอูล อัลวาเรซในเทศกาลซินโคเดอมาโยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยทางซาอูล อัลวาเรซได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียของเอนริเก อัลฟาโร รามิเรส ผู้ว่าการรัฐฮาลิสโก ว่าเขาจะขึ้นชกที่ฮาลิสโก ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ตามเวลาในประเทศไทย โดยทางซาอูล อัลวาเรซนั้นเกิดและอาศัยอยู่ที่เมืองกัวดาลาจายา รัฐฮาลิสโก ประเทศเม็กซิโก แต่ไฟต์สุดท้ายที่เขาชกที่ฮาลิสโกอย่างเป็นทางการ ต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบ ซึ่งมันเป็นช่วงก่อนที่เขาจะคว้าแชมป์โลกเส้นแรกด้วยซ้ำ โดยทางคาเนโลนั้นได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมจะชกเพื่อฮาลิสโก และฉลองให้กับความยิ่งใหญ่ของดินแดนของพวกเรากับพวกคุณ ซาอูล คาเนโล แชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวท สี่สถาบันหลักกล่าวนั่นเอง